โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ part 2นะครับ วันนี้เราค้างไว้ที่ด่าน 3 นะ ก็คือ Sunrise Square ครับ ไปกันเลย Sunrise Square เคยมีคนอยู่มากมาย จนกระทั่ง ภัยพิบัตินะฮะ ได้เข้ามาทำลายที่นี่ ลองดูรอบๆสิ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ ต้องเอาอะไรมาหมุนมันนะ ไหน เรามีน้ำพุเหรอ ไหนน้ำพุ อ๋อ ตรงนี้เปิดได้ครับ น่าจะเปิดได้ครับ นี่ฮะ โยกขึ้นมาปุ๊บ เป็นไง อ๋อ ปิดนะฮะ ไม่มีคนอยู่ฮะ ก็ปิดซะ ไม่เกี่ยว ตรงนี้มีสัญลักษณ์รูปดาวใช่ไหม ใช่ครับ สัญลักษณ์รูปดาวครับ นี่อีกฝั่งก็น่าจะมีของอยู่นะ ใช่เลย มาปิดไป มีอะไรฮะ มีพระจันทร์นะ มีดาว มีพระจันทร์นะฮะ คิดว่ามันจะมีพระอาทิตย์ไหม มีอะไร ประตูเข้าไม่ได้ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้น่าจะเปิดได้นะ เปิดได้เลย นี่ เอาได้ handle มาอีกอันแล้ว เนี่ยมีอะไรอีก โอ้ย ตรงนี้มีกล้องส่องบอลลูนว่ะ ชวาบ แอบดูผู้หญิงอาบน้ำไหมเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ อะไร อ๋อ นี่ครับ นี่มีสัญลักษณ์นะฮะ เป็นรหัส4ตัวครับ เป็นโลก เป็นเลข เป็นเลขโรมันนะฮะ ไม่ใช่เป็นโลก นะ เป็นเลขโรมันนะฮะ เลข 9153 นะฮะ 9153 ลองไปดู มีตรงนี้ต่อไปครับ อ๋อ นี่เลย สัญลักษณ์เราเอามาใส่ปุ๊บ เปิดได้แล้ว เรียบร้อย ไม่มีกุญแจนะ ต้องเอากุญแจก่อน นี่ป่ะ นี่ป่ะ ใช่นี้ป่ะ ชวบ เปิดได้แล้ว หมุนเลย นั่นไง เป็นตัวเลขที่เราไปดูเมื่อกี้เลย โอ้โห อะไรจะตามสคริปต์ขนาดนี้ 6 7 8 9 1 5 3 ฟ้าบ นี่เลยคุณได้กุญแจมาแล้ว โหไปกันเลย เอ้ยเอาหน้ากากไปด้วยได้ไหมอะ หน้ากากสวยดี โอเค เข้าประตูเลยครับ ว้าบ จบแล้วเหรอด่านนี้ โอเคครับต่อด่าน4เลยครับสวน เปิดมาปุ๊บว้าว คุณจะสนุกกับสวนในบางครั้ง แต่เราต้องออกจากนี่เร็วที่สุด แล้วออกไปที่เมือง ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ ตรงไหนดีนะ เลยนะ โอ้ เก้าอี้มีอะไร อ๋อผ้า โอ้เหมือนจะเป็นครีมหนีบเหรอ เอาเป็นกรรไกรครับน่าจะเป็นกรรไกร โอ้ตรงนี้มีพลั่ว กับ ที่รดน้ำเนาะ น่าจะเอาไว้ทำสวนนะฮะแล้ว แต่นี้ เราจะต้องทำสวนมั้ง มีดินนี่ไง ต้องหาเมล็ดไหม เอาพลั่วตักเลย ชวบ โอ้ไม่เป็นรหัสอะไรไม่รู้อ่ะ เอ อ้าวถูกอ้าวได้เฉยเลย กู แค่หมุนให้มันตรงกันได้เลยเหรอ อะไรครับอ๋อเครื่องประดับฮะ ใส่อะไรนะ ตรงนี้ มี อ๋อไอ้ป้ายนี้น่าจะเป็น หมายถึงไอ้รหัสเมื่อกี้ป่ะ เกี่ยวป่ะ ไม่แน่ใจ อันนี้มีเก้าอี้เหรอ มีรอยเย็บเอาอะไรทำไง เอาอันนี้ตัดได้ไหม อันนี้ตัดได้ไหม เอ้ยได้เว้ย ได้กุญแจมาแล้วครับ ไปได้แล้ว นี่ไงเรามีกุญแจเปิดประตูดิรออะไรปึ๊บ ผ่านเลยไหมไม่ ตรงนี้มี ดอกไม้เอาตรงกลางอ๋อตรงกลางน่าจะเป็นอันนี้ป่ะนี่ไงอันนี้ป่ะ อ๋อได้แล้ว เฮ้ยมันหมุนได้ว่ะทุกคน ยังไงอ่ะ จะต้องเรียงอะไรสักอย่างนะ กลับไปดู อันนี้ รดน้ำเหรอรดน้ำต้นไม้อ่ะ รดไม่ได้ เรา ของเรามันเป็นอะไรเนี่ย ทางรดน้ำ ต้องใส่น้ำ ใส่น้ำที่ไหน ใช่ตรงนี้ปะ ใส่ได้ไหมเนี่ย อ้าวใส่ได้เว้ย โอเคโอเคโอเค รดน้ำเลยได้ไหม ปั๊บ โต โตแล้ว ติ้งตังตังติ้ง นี่ฮะออกมาเป็นสี สีเลย เขียวแดงฟ้าเหลืองนะครับเขียวแดงฟ้าเหลือง น่าต้องไปเรียงให้ตรงกันใช่ไหม เขียวแดงฟ้าเหลืองอ๋อชัดเจนเลยใช่เลยครับ เขียว เขียว แดงแดงแดง แดง ฟ้าเหลืองฟ้าวันนี้ก่อนเหลือง เยี่ยม ผ่านแล้วมั้ง โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม EscapeMachineCityAirborne นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเกมนี้กันนะครับผมช่องเราเป็นช่องใหม่นะฮะจะเอาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมเกมนี้เป็นเกมแรกของผมเลยแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีเกมอื่นๆที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูกันอีกนะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถกดติชมกันมาได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ